สวัสดีค่ะผู้ปกครองและนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับวันนี้มาเจอกันกับคุณครูพี่แอมค่ะในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะและในวันนี้นะคะเรื่องที่เราจะมาเรียนกันก็อยู่ในหน่วยที่ 3 ค่ะเรื่องแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะแต่ก่อนอื่นนะคะเรามาลองดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนค่ะว่าหลังจากที่นักเรียนเรียนคลิปนี้ไปแล้วนะคะนักเรียนจะได้อะไรกันบ้าง ข้อที่1นะคะนักเรียนสามารถสังเกตและระบุผลของแรงโน้มถ่วงที่มีต่อวัตถุได้ค่ะ ข้อที่2สามารถปฏิบัติการทดลองเกี่ยวกับผลของแรงโน้มถ่วงที่มีต่อวัตถุได้ครบทุกขั้นตอนและข้อที่3ค่ะนักเรียนมีความสนใจและกระตือรือร้นในการเรียนรู้นะคะเอาละค่ะทีนี้เรามาเริ่มกันเลยนะคะซึ่งก่อนอื่นนะคะครูพี่แอมก็จะมีรูปภาพนะคะให้นักเรียนดูและให้นักเรียนนะคะช่วยกันตอบว่าจากรูปภาพต่อไปนี้ภาพใดที่มีความเกี่ยวข้องกับการเกิดแรงโน้มถ่วงมากที่สุดนะคะเริ่มจากรูปแรกกันเลยค่ะเด็กกำลังอ่านหนังสือนะคะรูปที่2ค่ะเด็กกำลัง เล่นกระดานลื่นนะคะรูปภาพที่3กำลังนอนและก็รูปภาพที่4ค่ะกำลังกระโดดเชือกนั่นเองนะคะเอาละค่ะทีนี้นักเรียนคิดว่าจากรูปภาพทั้ง4รูปภาพค่ะรูปภาพใดที่มีความเกี่ยวข้องกับการเกิดแรงโน้มถ่วงมากที่สุดคะ รูปภาพไหนคะ เดี๋ยวมาเฉลยกันเลยดีกว่านะคะสำหรับรูปภาพที่มีความเกี่ยวข้องกับการเกิดแรงโน้มถ่วงมากที่สุดนะคะก็ได้แก่ เด็กเล่นกระดานลื่นนั่นเองค่ะและก็ถัดมา เด็กกำลังกระโดดเชือกนะคะซึ่งสองรูปภาพเนี่ยจะมีความเกี่ยวข้องกับการเกิดแรงโน้มถ่วงมากที่สุดค่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าคำนิยามของคำว่าแรงโน้มถ่วงของโลกคืออะไร สำหรับแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะก็จะเป็น แรงนะคะที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะเกิดจากที่โลกกระทำต่อวัตถุทุกชนิดที่อยู่บนโลกของเรานอกจากจะเกี่ยวข้องกับวัตถุที่อยู่บนโลกแล้วนะคะแรงโน้มถ่วงของโลกเนี่ยยังมีความเกี่ยวข้องกันกับวัตถุที่อยู่ใกล้โลกอย่างเช่นดวงจันทร์นะคะแล้วก็ดาวเคราะห์ดวงอื่นๆค่ะซึ่งจากลักษณะดังกล่าวนะคะจะทำให้เกิดปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเช่นอะไรบ้างใบไม้ร่วงฝนตกน้ำตกนะคะซึ่งปรากฏการณ์ดังกล่าวเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะเอาละค่ะทีนี้นะคะจากคำนิยามดังกล่าวนะคะซึ่งผู้ให้คำนิยามหรือว่าผู้ค้นพบ กับทฤษฎีแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ เป็นคนแรกก็ได้แก่เซอร์ไอแซคนิวตันนะคะ เป็นผู้ค้นพบทฤษฎีแรงโน้มถ่วงของโลก ซึ่งจากลักษณะดังกล่าว เด็กๆเคยได้ยินใช่ไหมคะว่าเซอร์ไอแซคนิวตันเนี่ยเจอทฤษฎีดังกล่าวมาได้ยังไง ก็มีเรื่องเล่าใช่ไหมคะว่าอยู่ๆเซอร์ไอแซคนิวตันเนี่ยก็ไปนอนหลับพักผ่อนอยู่ใต้ต้นแอปเปิลแล้วจู่ๆก็มีแอปเปิลเนี่ยตกลงจาก ด้านบนนะคะ ก็คือบนต้นแอปเปิลเนี่ยตกลงมายังบริเวณพื้นด้านล่าง ซึ่งจากลักษณะดังกล่าวเนี่ยเซอร์ไอแซคนิวตันก็สังเกตว่าทำไมอยู่ๆแอปเปิลถึงตกจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำนะ ซึ่งจากการตั้งข้อสังเกตและก็สมมติฐานในวันนั้นแหละค่ะนำมาสู่ข้อค้นพบที่ยิ่งใหญ่ที่เราเรียกว่าทฤษฎีแรงโน้มถ่วงของโลกค่ะ ซึ่งในที่นี้นะคะครูพี่แอมก็มีคลิปวิดีโอให้พวกเราด้วยนะคะ แต่ว่าอาจจะแปะแนบเอาไว้นะคะ แล้วก็ให้เด็กๆเนี่ยไปดูคลิปวิดีโอนะ ซึ่งคลิปวิดีโอเนี่ยก็จะเป็นการทดลองนะคะ เกี่ยวข้องกันกับการเกิดแรงโน้มถ่วงค่ะ จะอยู่ในหนังสือเรียนหน้าที่ 101 หน้าที่ 102 นะคะทีนี้ในระหว่างนี้ครูพี่แอมอยากให้เราเปิดหนังสือหน้าที่ 101 แล้วก็ 102 ไปพร้อมๆกันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวการทดลองของเราเนี่ยก็จะบอกผลไปด้วยนะคะ โดยการทดลองนะคะในเรื่องของวัตถุตกลงสู่พื้นหรือไม่นะคะ ก็จะมีจุดประสงค์เพื่อให้นักเรียนสามารถสังเกตและอธิบายผลของแรงโน้มถ่วงของโลกที่มีต่อวัตถุได้ค่ะ โดยปัญหา ในการทดลองของเรานะคะ ก็คือเราอยากจะศึกษาว่าแรงโน้มถ่วงของโลกอะค่ะจะมีผลต่อวัตถุอย่างไรนะคะ ถัดมาสมมุติฐานค่ะ ก็จะเป็นการคาดเดาคำตอบเอาไว้ล่วงหน้า จากปัญหาที่เราตั้งขึ้นค่ะ เราอาจจะบอกว่าแรงโน้มถ่วงของโลกก็จะมีผลทำให้วัตถุทุกชนิดเลยนะคะ ตกลงสู่พื้นโลกได้ จากสมมุติฐานข้างต้นนะคะ ก็จะนำมาสู่การทดลองเราออกแบบการทดลองซึ่งดูตามคลิปวิดีโอได้เลยนะคะ แล้วก็ผลการทดลองในคลิปวิดีโอเราสามารถเอามาใส่ในตารางหน้าที่ 102 ค่ะ ผลการทดลองเป็นยังไง เราก็เอามาใส่ไว้เลยนะคะ พร้อมกับวาดภาพแสดงทิศทางการเคลื่อนที่ของวัตถุด้วยซึ่งจากการทดลองดังกล่าวนะคะ เราก็จะพบว่า ต่อให้เรานะคะปล่อยวัตถุจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำหรือว่าเราโยนวัตถุนะคะขึ้นไปด้านบนเราก็จะพบว่าวัตถุของเราก็จะมีทิศทางการเคลื่อนที่ในตำแหน่งลงสู่พื้นด้านล่างนั่นเองนะคะสาเหตุที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าในโลกของเราเนี่ยบริเวณแกนกลางนะคะบริเวณแกนโลกของเราจะมีลักษณะเป็นสนามแม่เหล็กค่ะทำหน้าที่ในการดึงดูดวัตถุทุกชนิดให้ตกลงสู่พื้นด้านล่างนะคะซึ่งเด็กๆจะต้องเอาผลการทดลองที่ได้มาเขียนสรุปผลใต้ตารางด้านล่างด้วยนะคะในหน้าที่ 102 เอาละค่ะจากการทดลองดังกล่าวเราก็จะมาพูดถึงลักษณะของแรงโน้มถ่วงกันต่อลักษณะของแรงโน้มถ่วงเนี่ยมีอยู่ด้วยกัน3ข้อด้วยกันค่ะอย่างแรกเลยก็คือแรงโน้มถ่วงมีทิศทางพุ่งเข้าหาจุดศูนย์กลางของโลกเพราะอะไรเมื่อกี้ครูพี่แอมบอกแล้วว่าเพราะว่าบริเวณแกนกลางของโลกเราเนี่ยค่ะบริเวณตรงนี้จะเรียกว่าแกนโลกแกนโลกจะมีสนามแม่เหล็กนะคะทำหน้าที่ในการดึงดูดวัตถุทุกชนิดนะคะให้เข้าหา พื้นโลกนะคะถัดมาข้อที่2ค่ะณตำแหน่งเดียวกันแรงโน้มถ่วงจะเพิ่มขึ้นตามมวลของวัตถุตัวอย่างเช่นมีผู้ชาย2คนนะคะผู้ชายใส่เสื้อสีแดงและก็เด็กผู้ชายใส่เสื้อสีดำอยู่บนพื้นโลกค่ะในที่นี้นะคะก็จะสามารถอธิบายได้ว่า ถ้าเกิดมวลของวัตถุมีน้ำหนักมากแรงโน้มถ่วงก็จะมากนั่นหมายความว่าผู้ชายใส่เสื้อสีแดงค่ะจะมีแรงโน้มถ่วงมากกว่าเด็กผู้ชายใส่เสื้อสีดำนะคะแล้วก็ข้อที่3ค่ะแรงโน้มถ่วงของโลกจะลดลงหากวัตถุอยู่ในตำแหน่งที่ไกลจากจุดศูนย์กลางของโลก กรณีนี้ตัวอย่างเช่นมีกล่องลัง2ใบนะคะกล่องลังใบหนึ่งอยู่ตำแหน่งที่ใกล้กับผิวโลก อีกใบหนึ่งอยู่ตำแหน่งที่ไกลจากผิวโลกซึ่งสามารถบอกได้ว่ากล่องลังที่อยู่ใกล้จะมีแรงโน้มถ่วงมากกว่ากล่องลังที่อยู่ไกลออกไปนั่นเองนะคะทีนี้จากลักษณะดังกล่าวนะคะก็จะทำให้เราพบว่าประโยชน์ของแรงโน้มถ่วงเนี่ยมีอยู่ด้วยกันหลายข้อด้วยกันอย่างเช่นทำให้เราสามารถยืนอยู่บนโลกได้ทำให้สิ่งของต่างๆไม่ล่องลอยไปบนอากาศทำให้น้ำตกจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำนะคะแล้วก็เกิดปรากฏการณ์ต่างๆตามธรรมชาติตามมาแต่ข้อจำกัดก็มีนะคะข้อจำกัดก็เช่นถ้าเกิดเราทำกิจกรรมบางอย่างที่สวนทางกันกับแรงโน้มถ่วงของโลกเราจะรู้สึกเหนื่อยและทำได้ลำบากนะคะตัวอย่างเช่นเรายกกล่องลังจากพื้นขึ้นที่สูงเราจะพบว่ากล่องลังมีน้ำหนักมากซึ่งก็ส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากแรงโน้มถ่วงของโลกเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ถัดมาทำให้เราไม่สามารถกระโดด ให้สูงขึ้นไปได้มากๆเพราะเป็นผลมาจากแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะเอาละค่ะทีนี้เด็กๆพอบอกได้แล้วนะคะว่าแรงโน้มถ่วงของโลกมีลักษณะเป็นยังไง มีประโยชน์ยังไงนะคะซึ่งจากที่เราได้เรียนไปครูพี่แอมก็ฝากการบ้านนะคะให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนค่ะในหน้าที่111 112เรื่องแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะทำเสร็จแล้วนะคะก็เอามาส่งครูพี่แอมในช่วงเปิดเทอมนะส่วนใครอยากจะส่งให้ครูประจำชั้นนะคะเพื่อเป็นการส่งงานก็จะดีมากๆเลยนะคะแล้วก็อยู่บ้านรักษาสุขภาพของตัวเองกันด้วยนะคะเจอกันในช่วงเปิดเทอมค่ะสวัสดีค่ะ